มา อันนี้อาหารฝรั่ง ใส่น้ำมันหมูเจียวกระเทียมแล้วนะคะ ผักใส่ลงไปเลย ก็จะมีแตงเนาะ ทำมือเด้อ ให้ผัวกินดอก จับกล้องมือนึง มะเขือเทศก็ใส่ไปเลย รสชาติ นะ ไข่เดี๋ยวไปใส่ทีหลัง น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี ผัดไข่หมูสับ แล้วรอไข่สุก แล้วก็จะใส่ไข่ รอ
Das ist jetzt ohne.
<laughs> โอ้ย บริการ
Super, dann hat man den auch so.
โอ้ย
Super.
บินยาเอสอะเอสซุป
Ah,
หยาก็ได้
schmeckt das
นี่เลยนะคะ ไข่เริ่มสุก น้ำแตง ออกราดข้าวพี่น้องคะ แบบง่ายๆ รอให้ผักสุกๆ เปื่อยๆ อาหารของฝรั่ง ได้แล้วพี่น้องคะ ลงไปด้วยต้นหอม ปิดท้ายนะคะ โอ้ย แค่นี้ก็เรียบร้อยสำหรับป๊าป๊า ตัดโรยด้วยพริกไทยนิดๆ ราดข้าว จบจ้า ทีนี้ก็เรียกบุฟเฟ่ต์จัดการเองนะคะ อาหารเมียทำให้เสร็จแล้ว ผัดแตงหมูสับมะเขือเทศง่ายๆ น้ำมันหอย นัวแซ่บฝีมือเมีย พร้อมราดข้าวจ้า